สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาจิ้มมะขวิดนะครับผม มะขวิดจิ้มลงถุงนะครับ อันนี้คือ มะขวิดที่เก็บมานะครับ มันสุกแล้วมันร่วงแล้วมันแตกแล้วนะครับ ไม่คิดว่ามันจะเกิด นะผมก็เลยเอามันมา โยนไว้ข้างๆกับแปลงผักนะครับ โดนน้ำฝนโดนอะไรไป มันก็ แตกออกมาเฉยนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มใส่ถุงไว้นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นลูกที่ ไม่สุกนะครับ ลูกอ่อนเขาที่เก็บมาด้วย ลูกเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เหมือนกับ กระสังนะครับ เหมือนกับมะสัง แต่ว่า มันจะลูกใหญ่แล้วก็มีรสชาติหวานนะครับ อร่อย เป็นผลไม้โบราณนะครับ ต้นไม้โบราณหายากแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็จะลองจิ้มใส่ถุงดูนะครับ ว่า จะเกิดไหม ดูครับนี่ มาลุ้นกันนะครับ ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้น ไม่คิดว่า เขาจะงอกนะครับ แต่ว่างอกออกมาเฉยเลย เลือกเอา ต้นที่ สมบูรณ์นะครับ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย หายากมากนะครับมะขวิดนี่เป็นผลไม้โบราณ ส่วนมาก จะพบแถวแถว สมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ ที่ผมเคยเจอ โอ้อันนี้ก็ เดี๋ยวลุ้นดูครับ ยังมีรากอยู่ นี่แหละครับ โดนน้ำโดนความชื้น โดนแสงแดดไป เขาก็จะงอกออกมา มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ส่วนมาก ลองดูต้นนี้ ไม่รู้จะงอกหรือเปล่า รากไม่มี เขาเป็นผลไม้ ต้นคล้ายๆกับต้นกระสังเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีหนาม ลูกจะใหญ่กว่าแล้วก็ ออกหวานๆนะครับ ถ้าสุกถ้ายังไม่สุกนี่มันผมชิมดูแล้วมันฝาดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นกระสังนี้ เขาจะเปรี้ยวนะครับ กระสังนี้ใช้มาทำอาหารได้มันเปรี้ยวใช้แทน มะขามได้นะครับ อร่อยด้วย อ้าวครับอันนี้เดี๋ยวส่วนที่เหลือจะ เอาไปรดน้ำอีกนะครับเผื่อเขางอกออกมาใหม่แล้วค่อยมาจิ้มใส่ ถุงอีกนะครับ สำหรับมะขวิด ผลไม้โบราณครับเดี๋ยวมาติดต่อ ตามชมกันต่อไปนะครับว่า จะงอกให้สักกี่ต้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ